สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านชั้นบนของผมเป็นภาคสองครับ แล้วทีนี้ผมจะพามาดู ห้องนอนของ ผมกับพ่อกับแม่ครับ นี่ครับก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ เป็นประมาณนี้ครับ และทีนี้ผมจะพามาดูเครื่อง แต่งหน้าของแม่ผมบ้างครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าไอ เนี่ยครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่เป็นของปากกาครับ นี่ครับก็เป็นประมาณนี้ครับ ข้างบนก็มีอยู่ครับ แล้ว ทีนี้จะพามาดู โซฟาของผมบ้างครับ โซฟาดูทีวีผมก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นคอมจากอเมริกา ที่ ลุงซื้อมาฝากครับนี่ครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จ ซึ่งที่เมืองไทยนี่ไม่มีขายนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ใส่ของที่ประมาณ หนึ่งเดือนหรือไม่ก็หนึ่งสัปดาห์มาจัดครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ แป๊บนึงครับขอจัด ของของแม่ผมเหมือนครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปห้องน้ำก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องน้ำครับ รอแป๊บนึง สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ในห้องน้ำบ้านผมเป็นยังไงครับ ห้องน้ำบ้านของผมก็เป็น อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นข้างบนนะครับ ของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วผมจะอาบน้ำเป็นแบบฝักบัวเอานะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาดู ห้องนอนรับแขกบ้างแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าห้องรับแขกอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับเครื่องสำอางแม่ผม อันนี้ก็เป็นพวก เก็บชุดครับเห็นนะว่ามีหมวกอะไรของแม่ผม มีสมุดมีหนังสืออะไรของผม มีเสื้อมีกางเกง อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เสื้อผ้าแม่ผม อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวของผมเองครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมผมต้องมาไว้ที่ห้องรับแขก แล้วเตียงนอนก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็จะมีทีวีด้วยครับ แอร์ก็มีนะครับ ทีนี้จะพามาดูห้องพระครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นห้องพระบ้านผมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ความจริงแอร์แอร์ก็มีเปิดนะคะ แต่ตอนนี้ผมขอยังไม่เปิดดีกว่าครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ชั้นบนของผม ถ้าอยากผมทำคลิปอะไรก็บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ครับ วันนี้ ก็ อย่าเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ และอย่าลืม ให้ ใครมีคนรู้จักก็ อย่าลืมไปบอกคนที่รู้จักให้มาดูช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ